ดีทุกคน vlog อีกแล้ว ตอนนี้ตี 3เฮ้ยตี 4ตี 4พอดีเป๊ะ คือเราลืมเสื้อกันหนาวไว้ในรถ แล้วแม่ก็กำลังจะวนเอามาให้ ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองลืมด้วยซ้ำเดินเข้าไปจนจะสุดแล้ว เดี๋ยวไปเอาเสื้อกันหนาวก่อนนะทุกคน
โทรไปไม่รับสาย หายจะวอล์ก
เออทำไมคนไม่ค่อยมาเลยวะ อันนี้กิม
เช้าพ่อเข้าใจว่า คิดว่าเขานัดตอนตี 3:40แล้วตี 3ว่าพ่อกูก็เร่งกูอยู่ด้วยกูก็ไปไหนวะ
เดี๋ยวเพิ่งกลับมาดิ
ว้าว
เอ้ยคนที่สี่
ไม่มีของเรา
หวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อยเพลงหวัดดีหน่อย
ฮัลโหลอะไรถ่ายวอล์ก
Vlog week เฮ้ย กูแวะก่อนเลยเวลามาแล้วแพรพลอยมาแล้วเอาของ มอบของกันนั่นดิ ไม่รู้ ยังปะตอนนี้เราอยู่ที่ไหน บ้านสวนแล้ว พอเป็นจุดพักที่สองตอนแรกพักที่ปั๊มปตทแต่ว่าไม่ได้ถ่าย เราอยู่กับเพื่อนสี่คน
ไม่รู้เหมือนกัน
ปิดหน้าเขาเลย
หนูก็ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้ รู้ไหม
ไม่รู้
ชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่ออะไร
เดี๋ยวไปถามให้
เดิมๆกับการนั่งกินข้าว ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยอู้นี่รัดผมน่ารักจังวะเฮียทักทายหน่อยต้นไฟให้สมาชิกใหม่
อยู่โดนทวน
ถึงแล้ว
กูไปเล่นด้วย เดี๋ยวกูไปเล่นด้วยเดี๋ยวกูไปตีชิง
ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่สยามปาร์ค ปาร์ค อายคนสวยมาก คือ หนุมานปะ
ผิดมัทชานุ
ไอ้เออว่ะมันมีหางไอ้เหี้ย นี่ศาสตราจารย์ภาษาไทยตัวจริง
ศาสตราจารย์รามเกียรติ์
เออ โอ้ ไหนไปคอยาวดิ
เอาแล้วใครโทรหานั่นไงฟ้า ไอ้ฟ้า
ฟ้า สมาชิกสมาชิกสมาชิก
กูจะมัดผม
มาแล
ไอ้นิชากร้อยู่นี่ไอ้นิชากรอยู่นี่
ว ไปกับอุ๋งอิงอะ
มึงไอ้นิชากร
นิชากร ไปปะไอไปอ่ะ
ไปดิ มันอยู่ไหน
เหมือนพ่อคนนั้นตอนเนี้ย พ่อคะพ่อพ่อ
พ่อลูกพ่อลูก
เอ้ยฟ้าไปนู่นดิแลบลิ้นดิไปดิไปดิ
ฟ้าไปทำหน้าเหมือน
ฟ้ามาแล้ววิ่งมา แลบลิ้นแลบลิ้น
จะกล้าเนี่ย
เราจะลองเล่นอันนี้กันนะทุกคน ดูหน้าแต่ละคนโอ้ โห
มึงเปลี่ยนปะ
กูว่าเราไปเถอะ
มึงว่าเราไปเถอะ
กูว่า โอ้ โอ้ damn ดีแล้วกูไม่เปิดด้วยอันนี้ เราจะได้ขึ้นแล้วทุกคน เรากลับ เรามาเล่นอันนี้แทน
กูจะฟังหัวเว้ยเยอะหอยไป
มึงยังไม่ได้เริ่มเลย
อืม
โบกมือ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 หน่อยโบกมือหน่อย
เอาไปเก็บไว้กับเบบมึงเสียมึง
เหมือนแบบว่าแก๊งหัวหน้าแก๊งเด็กอนุบาลอะ
แค่นี้กูว่าเวียนหัวแล้วมึง
คือ เราจะมาเล่นอันนี้นะทุกคน หัวหน้าแก๊งเด็กอนุบาล ไหนแก๊งโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย มึงดูเครื่องเล่นมา มึงยังไม่เริ่มเลย
ไม่รู้กูดมไปก่อน ดมไปก่อนเพื่อความมั่นใจ
อะตึงตึงเต็งตึงเต็งตึงตึงเต็งตึงเต็ง
ถ้าไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไร เฮ้ยตรงนี้สวยเลย
เออมอง
มีแต่พวกกูที่ว่า
เป็นคลื่นเป็นคลื่นเลย พญานาคพญานาคเป็นคลื่นเป็นคลื่น เล่นอันนี้กันต่อนะทุกคนเราเล่นหมุนๆต่อ คนเรา
ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
คือ
โอเคกูไม่ลอย
อ๋อเออมันต้องอย่างนี้สิกูก็ว่าทำไมมันหลวมแปลกๆขอบคุณพี่ที่ทำให้นะคะ ทุกคนเจอกัน กลัว เฮ้ย ลงไม่ได้ว่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง สนุกนะสนุกปะ
ตดเกือบแตก
เรามีแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พกมาด้วยนะวันนี้ เฮ้ยไอพลอยก็มีมันคือขาจิเรมเคมจิราสั่งพีได้ที่เราทักแชทมาเลย นี่นะทุกคนเรามีแคล้วคลาดปลอดภัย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 สั่งได้ที่แชทเกต เมื่อทางนี้ไม่ใครจะลงหรอเอ้ยมี
อยู่ตรง
เราเล่นล่องแกงเสร็จแล้วทุกคน สนุกมากสนุกไหม
สนุก
สนุกไหม
เสียว
สนุกไหม
สนุกสนุก
ถามคนรอ
เปียก
คนรอเป็นไงบ้าง
นานมากแถวอย่างยาว
จริงแต่ว่าตอนเล่นไม่นานเลยนะ กูไปโผล่สองรอบแม่งยังจะจบแล้ว สนุกมากทุกคนแนะนำให้มา นี่บรรยากาศ
เฮ้ยเรามุ่งมาฝั่งนี้ไหม
นั่นดิจะตามไปเด้อ มึงอย่าทำเพื่อนกลัว ไป
ตกใจไม่ขาตาไม่ดี
นั่นดิมึงว่าใส่แว่น
ไม่ใส่แว่นหรอ
เพื่อนเขาขอกอดเลยนะ
เฮ้ยระวังเกาะใครก็ไม่รู้นะเว้ย ถ้ามึงระวังเกาะใครก็ไม่รู้นะเว้ยสีขาว
ทำไม
เฮ้ยทำไมเสื้อแสงอ่ะ
นั่นดิ อะไร
ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยกูกลัวด้านล่างไม่มีอะไรจับ อะไร เดี๋ยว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 
ไม่อะไรเกิดอะไรขึ้นกูยังมองไม่เห็นเลย ขอหาไม่สายตาคนได้ไหม
อะไรอะไรอะไรยังไม่เห็นเลย เฮ้ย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  ก็ เสียงมันน่ากลัว ระวังนะ
มาก่อนเขาไปดิ
มึงเกาะไอ้แพ้
ไอ้พาเพ
เกาะพระแพง เดี๋ยวช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
ทุกคน
หนึ่งสองสามไป เฮ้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  ว้าวดีวันดี กูสิพาพ้องพี่ พันพันพายกูสิพายพันสุขของศาสตร์พญาสวง โอ้ย ว้าว ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาได้ รับบอลมาแต่ได้นอนได้นอนขอกับแม่ก๋วยจับ ออกแล้วออกแล้ว เฮ้
ลงเปิดเฮ้ยมีคนเยอะเลยลงเปิดมีคนเยอะด้วยมีคนเยอะด้วย
เฮ้ย
เนี่ยกูบอกแล้วพวกมึงไม่ยอมมาข้างหน้านะ
ให้พระแม่กวนอิม เย้ ขอบคุณค่ะ อุ้ย มึงกูเจ็บคอว่ะ
โอ้ย เจ็บคอ มึงไม่กูใส่คิดว่าจะมีแห่อะ
แม่งแห่ทั้งทางอะ พวกกูนี่แหละแห่กันเอง
ข้างหลังอะแห่บ่อยมากข้างหลังแห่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 อยู่ไอคนข้างหน้าก็ข้างหน้ามันเพิ่งจับเซ็นเซอร์ไงมันก็เลยไป เออใช่
มึงมีแต่พวกกูที่โวยวายเลย กูแบบบิ้วจัด สนุกมากทุกคน เจอกันอันต่อไป เรากำลัง <coughs> จะไปขึ้นรถไฟชู่ๆกัน เรามา เจ็บไหมอ๋อโลกกูไม่ได้ตั้งใจกูไม่รู้ว่ามันจะชนขนาดนั้น ขอโทษนะ <coughs> เรามาโซนเด็กเล็กนะทุกคน ขึ้นได้เลยไหมคะ นี่นะ สี่ แบ่งมาค่ะ
เฮ้ย เอพี่นะ
เออโซ มีออกโตปัสจ้ะ
เสียงไดโนเสาร์เสียงไดโนเสาร์
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะง่าย น่ารักว่ะทำไมตาปูดอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะหน้าเหมือนไอ้เกดเลย เออหน้าเหมือนมึงเลยมึงลองยิ้มดิ เฮ้ยไดโนเสาร์
เฮ้ยบ๊ายบาย ไหมครับ อันนี้เป็นเอเลี่ยนนะทุกคน
ไอ้เหี้ยเกดอีกแล้ว
ไอ้สัส เฮ้ยไอ้พลอยไอ้พลอย ไอ้พลอยกับกู
เชียร์เชียร์
Area ที่51นะคะเกมของเราเป็นไงมึงเราโวยวายมากเลย เฮ้ยเนี่ย Area ที่51นะคะเกมของเราเป็นไง เรามาเล่นรถไฟเหาะกันทุกคน
ไปไปไป
เดี๋ยวมารีวิวหลังเล่น
ไปขึ้นไปแล้ว
จริง
ลอยขึ้นอย่างบ่อแล้วกูแบบเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยบอกเลยบอก
นี่ทุกคนรีวิวหลังจากเล่นรถไฟเหาะเป็นไง
เดียวพอ
ไอ้มึงไง ไม่จังหวะขึ้นไปมันเป็นยังไงบ้าง
ไม่ขึ้นอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ลงอ่ะ ลงแล้วแบบหมุนอ่ะ
เออมันหมุน
คือตอนแรกแบบคิดว่าแบบว่าคิดว่าไหวแต่พอสักพักมันแบบ
มันไม่ไหว คนนี้ไม่ไหวหนักสุด
คนนี้ไม่ไหวสภาพเป็นอย่างนั้นเลย
เพื่อนร้องไห้เพราะว่าเพื่อนมันน้ำตาเล็ด
ไม่รู้เลยนะว่าตัวเองอ่ะถึงตรงไหน
เออใช่ไหม
เพราะในใจกูภาวนาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้ว
ไม่น่าจับเวลาเลย
มันมีจังหวะหนึ่งที่มันจะหักแบบว่าเหมือนเอาขาขึ้นชี้ฟ้า อันนั้นอ่ะเสียวมาก
กูลืมตาตอนที่แม่งขากูอยู่อย่างเงี้ย
คือมันเสียวมากแต่ว่ามันสนุกนะทุกคนแนะนำให้มาเล่น
มึงแล้วกูก็เลยแล้วกูอ่ะเอาขาพับไว้
กลัวขากระแทกเหรอ
กูเห็นแบบกูลืมตาทุกวินาทีอ่ะแล้วกูเห็นว่ามันมีพื้นอ่ะ
เออ
กูกลัวว่าขา
เออใช่ปะ
ไปลากกับพื้นอ่ะ
แนะนำว่าถ้าจะมาเล่น
เหมือนตัวเรา
เออเออตัวเรา
กูบอกเลยว่านานๆทีเล่นได้
ใช่ เราจะไปกินข้าวนะทุกคน ถึงเอาข้าวนิดเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำเปล่า
เดี๋ยวกลับมาเอา ตอนนี้เรา
ไปอะไรมาบ้างแม่มี
ตอนนี้เราเล่นกินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะไปเล่นอะไรนะ
เออแรนเจอร์แรนเจอร์
Ranger Ranger หันหน้ามา ตอนนี้เราเล่นไป เราสามคนมีฟ้าเกตพลอยเล่นไป7เครื่องที่เหลือ ประมาณ6เครื่อง ก็คือสภาพเป็นอย่างนี้
อันนี้คือ7เครื่อง
7เครื่องอันนี้6แล้วคือปวดหัวมากไม่มียาแก้เมาเรื่องนี้เราน่าจะเชื่อคำแม่ว่าแบบไม่แบบมันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงคอแล้วจะอ้วก จะอ้วกไหม คือทุกคนไม่ไหวแล้ว ยาดาก็ไปซื้อขนมหวานกิน กินไม่ได้จะอ้วกอะ เดี๋ยวเจอกันตอนล้อหมุนนะทุกคน บาย คนตอนนี้เรา จะกลับบ้านแล้ว เป็นไง สภาพทุกคนคือ
มึงจริงๆเนี่ยคือสายที่กูจะเข้าโรงพยาบาลรู้ยัง
<laughs> ถูกต้อง คืออันนี้เสร็จคือไปโรงพยาบาลอะคือต้องการไปโรงพยาบาลเพราะว่าจะอ้วกมาก
จุดหมายต่อไปกูคือโรงพยาบาลถูก จากกรุงเทพอาจจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพ
ถูกต้อง อันนี้พูดถูกมาก แบบคือเห็นอะไรตอนนี้คือลายตาไปหมดแล้ว
แบบ
เราถึงโรงเรียนแล้วทุกคน
แม่เย่ ถึงโดยสวัสดิภาพ Vlog วันนี้จบแค่นี้แหละทุกคนวันนี้มีวิธีพูดแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย